สหรัฐสั่งอพยพประชาชนที่รัฐแคลิฟอร์เนียไม่ต่ำกว่า 20,000 คน เพราะความเสี่ยงจากปัญหาน้ำท่วมค่ะ ถนนในเมืองซานตาบาบารา รัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐจมอยู่ใต้กระแสน้ำ หลังจากพายุฝนที่ตกหนักติดต่อกันทำให้เจ้าหน้าที่ต้องสั่งอพยพประชาชนประมาณ 25,000 คน ออกจากพื้นที่เสี่ยงที่จะเผชิญน้ำท่วมสูงและดินถล่ม อาคารบ้านเรือนมากกว่า 100,000 หลังยังคงไม่มีไฟฟ้าใช้ และล่าสุดตัวเลขผู้เสียชีวิตในช่วง 10 วันที่ผ่านมา เพิ่มขึ้นเป็นอย่างน้อย 14 คนแล้ว โดยเมื่อวานนี้โจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในรัฐแคลิฟอร์เนีย เพื่อเปิดทางให้สำนักจัดการภาวะฉุกเฉินกลางหรือฟีมาจัดส่งความช่วยเหลือไปยังผู้ประสบภัยได้ Virgin Orbit บริษัทผู้ให้บริการด้านยิงดาวเทียมเปิดเผยว่าภารกิจส่งดาวเทียมขนาดเล็ก 9 ดวงขึ้นสู่อวกาศ จากจรวดที่ติดตั้งอยู่บริเวณปีกเครื่องบิน Boeing 747 ประสบความล้มเหลว หลังจากเครื่องบินลำดังกล่าวออกเดินทางจากสนามบินทางตะวันตกเฉียงใต้ของอังกฤษ เพื่อปล่อยดาวเทียมเหนือมหาสมุทรแอตแลนติก ผู้อำนวยการฝ่ายวิศวกรรมระบบของบริษัทเปิดเผยว่ามีความผิดปกติเกิดขึ้นกับจรวดทำให้ไม่สามารถส่งดาวเทียมขึ้นสู่วงโคจรได้ โดยจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมในภายหลัง ภารกิจนี้ดำเนินการภายใต้ความร่วมมือระหว่างองค์การอวกาศแห่งอังกฤษ กองทัพอากาศ บริษัท Virgin Orbit และสภาของคอร์นวอลล์เพื่อเพิ่มความสามารถทางทหารและประโยชน์สำหรับภาคธุรกิจต่างๆ หลายพื้นที่ในกรุงนิวเดลีของอินเดียทัศนวิสัยแทบจะเป็นศูนย์ หลังจากคลื่นความหนาวและหมอกหนาได้แผ่ปกคลุมไปทั่วทั้งตอนเหนือและทั้งตอนเหนือของประเทศ ขณะที่ประชาชนต้องสวมเครื่องแต่งกายมิดชิด เพราะสภาพอากาศหนาวเย็น หมอกที่ลงหนากระทบต่อการใช้ชีวิตและการสัญจรของประชาชน และยังทำให้เที่ยวบินมากกว่า100เที่ยวบินในกรุงนิวเดลีเกิดความล่าช้า หรือต้องเปลี่ยนเส้นทางไปยังที่อื่น เช่นเดียวกับรถไฟหลายขบวนที่เดินทางล่าช้ากว่าปกติ นอกจากนี้โรงเรียนหลายแห่งประกาศงดการเรียนการสอนเป็นการชั่วคราวเป็นเวลา 1 สัปดาห์ ขณะที่หน่วยงานอุตุนิยมวิทยาอินเดียคาดว่า ในวันนี้หลายพื้นที่ของกรุงนิวเดลีและรัฐทางตอนเหนือและตะวันออกจะเผชิญกับหมอกหนาถึงหนามาก ก่อนที่สภาพอากาศจะค่อยๆอุ่นขึ้น